นิยาจามะ
วัดพระธรรมกายจัดพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝนและถวายสังฆทานออนไลน์
ทุติยัมปิมะยังภันเตปัญจ
โดยถ่ายทอดสดผ่านระบบ ZOOM และช่อง GBN
ศีลานิยาจามะ
ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนทั้งในและต่างประเทศเข้าร่วมอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมาก
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ในส่วนของพิธีกรรม คณะเจ้าภาพและผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีล 5 พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโต สัมมาสัมพุท
พิธีกล่าวคำถวายประทีปโคมไฟ
ประทีปโคมไฟ
พิธีกล่าวคำถวายรัตนบุปผา
โอโนชยามะโอโน
บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยสี่ และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ก่อนที่ผู้แทนคณะเจ้าภาพและสาธุชนจะได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ซึ่งทุกท่านต่างส่งใจมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ด้วยความปลื้มปิติ สำหรับการจัดงานบุญของวัดพระธรรมกาย ยังคงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 อย่างเคร่งครัด เนื่องจากจังหวัดปทุมธานียังเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด โดยงดการเดินทางมาร่วมงานบุญทุกกิจกรรมที่วัดพระธรรมกาย เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้าน พร้อมทั้งร่วมประกอบพิธีกรรมผ่านระบบออนไลน์ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ซึ่งพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝนและถวายสังฆทานออนไลน์ ทางวัดพระธรรมกายจัดขึ้นทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา 10:30 น.เป็นต้นไป ผ่านระบบ ZOOM โดยทุกท่านสามารถเข้าร่วมพิธีกรรมที่ www.zoom072.com ค่ะ